ครับสวัสดีครับ ข้าฟาร์มครับ นี่ผมก็ได้มาอยู่เขื่อนลำปาวครับ เป็นส่งเบ็ดว่าได้ปลาพร้อมครับ บรรยากาศครับพี่น้องเด้อ โอ้อุดมสมบูรณ์ครับ คุณ แค่กระช่างปลาครับ เพียบเลยครับ ธรรมชาตินะครับ เรือเรือหาปลา ให้บรรยากาศได้เบิ่งครับ มาจอดอยู่สันเขื่อนครับ แค่ปลา ได้บ่หมานบ่ เออ อืมครับผม โอ้น้ำดีครับเนาะ กว้างครับแต่ว่า ผมบ่ได้ผ่านมาทางนี้จักเที่ย โดนๆมาทีนึง
ผมก็
อืม
พาเด็กน้อยมา
อืม
เป็นน้ำมาซื้อ
โอ้ครับครับครับ เทศกาลคนคือสิหลายเนาะ
หลายอยู่ครับ
หม่องท่องเที่ยวครับผม
แม่นครับ
โอ้นี่เด้อครับบรรยากาศครับพี่น้องเด้อ สุดยอดเลยครับ กว้างครับสุดหูสุดตาปานทะเลครับ แหล่งน้ำเจืดเขื่อนเขื่อนลำปาวเนาะ
น้ำเปล่า
ครับผม ครับก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับผมครับครับ ครับสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามแลงครับพี่น้องมื้อนี้ผมก็ได้มาเอางัวอยู่ บ้านผู้ดิน อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับ ว่างัวตามข้อเด้อครับงัวบ้านๆเด้อครับนี่ครับมาจูงออกมาสิเดินๆ ครับผม นี่เบิ่งเด้อครับนี่ แม่ใหญ่ครับแม่สูง ร้อยสี่สิบเก้าบวกลบครับพี่น้องเด้อนี่นี่นี่ลูกลูกชายสิได้เดือนหนึงแล้วล่ะครับ เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเด้อ ครับขายตามสภาพตามตำหนินะครับเด้อพี่น้องเด้อขายพี่น้องผู้ใดรับได้เดี๋ยวไป เลี้ยงเป็นเนี่ยหรือไปขุน หรือจะไปเลี้ยงเอาลูกมันได้สองหน้าสองด้านเด้อครับพี่น้องเด้อ พี่น้องแฟนครับทางอุดรหนองคายเด้อครับขาประจำ ที่ไปผลิตเอาลูกอย่างเดียว ผมเปิดราคาไว้เด้อครับพี่น้องเปิดถึกๆเลยให้พี่น้องเอาไปต่อได้ครับ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยครับส่งให้พี่ทั่วอีสานครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งเลยครับพี่น้องแม่บักใหญ่ลูกตัวที่สองครับ นี่นี่งามๆครับได้เครื่องดำเครื่องบดครับ นั่นละงามๆพี่น้องเบิ่งเลย พี่น้องเด้อนายงเด้อนายงน้ำสมเด้อ โทรเลยกันเฝ้าเห็นคลิปเลยผมที่แลนให้เลย ครับ นั่นละสวนปาล์มครับสวนยางสวนปาล์มโทรมาครับ นี่ ลูกกำลังมีหลังแตกแล้วครับลูกไรเดือนหนึ่งในลูกใช่พริกแดงนะครับนี่ สุดยอดเลยครับแดงเข้มเป็นพอพันธุ์ได้เด้อแม่ก็ได้เด้อครับแม่ได้ลำนี้ลำยาวอ่างดี มองตำหนี้เด้อครับที่บอกเด้อ ขาขายับข้างใดเหรอ ข้างใด ข้างซ้ายกัน <laughs> ข้างซ้ายหรือข้างขวา ครับนั่นละนี่เราที่บอกตำหนิครับพี่น้องเด้อเขาที่บอกกันกันเนาะเห็นเลยครับนอกจากเราที่ผิดพลาด นี่บอกกันครับคือบอกกันนี่แต่แต่เขาเบิ่งสิมันบ่เห็นเด้ครับนี่ปกติเลยนี่ แต่ผมก็ยังบ่เห็นเลยเด้ ครับนั่นแหละแต่ว่ามันสิเห็นเห็นช่วงช่วงช่วงยามเช้าแม่นบ่ อืมครับครับครับนั่นแหละคือบอกตำหนิกันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่างัวตัวบางนี้ ไปได้สองหน้าสองด้านคือผมบอกละไปเลี้ยงเป็นเนื้อก็ได้เงื้อไปเลี้ยงเอาลูกมันก็ได้ ลูกนี่เป็นพ่อพันธุ์ได้ครับนี่ลูกชายพริกแดงครับ ของแท้เลยครับ มันสิใหญ่คือแม่ใหญ่ ครับพุ่นโอ้ยกำลังเหลี่ยมกันพี่น้อง เบิ่งเลยเบิ่งเลยนี่ ด่วนๆเลยพอได้เห็นผมปล่อยคลิปเลยครับ นี่ ผมถ่ายคลิปแล้ว ผมปล่อยเลยปล่อยให้เบิ่งเลย ด่วนๆเลยครับ โทรมาย่ามเคลื่อนแลนส่งให้ย่ามเคลื่อนเลย นี่เบิ่งครับโอ้ยกำลังกินตะสั่ง หลังแตกมาหญ้าครับ ลูกชายพริกแดงมานี่มานี่เร็วเร็วไปจับให้บายนี่เร็ว มามามาเฮ้ยครับนี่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 โอ้ พี่น้องเอ้ยนี่ ผู้ใดสนใจก็ เอาไปไว้เลยครับ มันบ่เสียหลายดอกครับซื้อไปเลี้ยงถ้าแนวอื่นเขาก็เลี้ยงด้วยครับ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยครับนี่เบิ่งเลยครับ งามๆครับพี่น้อง กินหญ้าดีครับเด้อครับ บามัน ขอบหูดำขอบตาดำเด้อครับ หูดำเต็มใบเด้อครับนี่หางก็ลามยาวดี ครับ เบิ่งครับ ปล่อยคลิปเลย ผมบ่ถ่ายยาวดอกจักสามนาทีสี่นาทีคลิปนี้ ครับก็สิมีไตเส้นแหน่จากเขื่อนลำปาวให้เบิ่งนำเด้อครับผมสิถ่ายคลิปให้เบิ่งนำเพราะผมถ่ายไว้ตอนไปจอดพักรถ เอาครับพี่น้อง ก็ขอขอบคุณขอบคุณที่รับชมคลิปช่อง YouTube สุภาพฟาร์มนะครับขอบคุณหลายๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปครับผม ครับผม เอาก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับครับ ครับครับ